สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ
สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ อ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับ Nai phon ดูเลยนะครับ หายไป เกือบเดือนนะครับไม่ได้ลงคลิปช่องนี้ วันนี้ Nai phon จะมาบอกวิธี ตอบคอมเมนต์เพื่อน นะครับ แต่เวลาเราไปตอบคอมเมนต์เพื่อนเนาะ ส่วนมาก ชื่อช่องเพื่อน หรือว่าชื่อช่อง FC ก็จะเป็น handle นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูนะครับเราก็เปิดไปที่คลิปเรานั่นแหละ นะครับ เปิดไปที่คลิปเราที่ฉายไปแล้วออกอากาศไปแล้วนะครับแต่ ต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับคนละเน็ตคนละซิมคนละเมล นะครับ ใช้อีกเครื่องหนึ่งเป็นช่องรองเราเนาะ นะครับเราจะดูง่ายนะครับว่า เพื่อนที่ใช้ handle มาคอมเมนต์ในช่องเรานะครับ ถ้าเราไม่อยากนั่นเราก็กดหยุดก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปดูคลิปตัวเองใช้อีกเครื่องหนึ่งใช้เครื่องรองเนาะ เรากดไปที่คอมเมนต์นะครับผม ไปที่คอมเมนต์เนาะเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น handle อย่างนี้ครับรู้หรือเปล่าว่าใคร เนี่ย บางคนเราก็ทราบแล้วก็จำได้ นะครับมันจะไม่เป็นชื่อเต็มๆเนาะ นะครับเห็นไหมครับ เราไม่รู้ว่าท่านไหนเนาะ ว่ามาดูเรานะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือให้เราเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับไปเปิดดูคลิปวิดีโอของเรานะครับผม นะครับแต่ต้องดูให้ถูกต้องนะหรือไม่ถ้ากลัว ผิดกฎเราก็กดเข้าไปแล้วก็กดหยุดไปเลย แล้วกดไปที่คอมเมนต์เนาะ นะครับง่ายๆเลยครับมาดูเลยนะครับ เราจำเพื่อนไม่ได้เนี่ยครับอย่างคุณไมลาเนี่ยผมจำได้นะคุณไมลา นะครับ บางท่านจำไม่ได้มันเป็น handle อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์เลยครับ เห็นไหมครับโปรไฟล์เพื่อนกดไปเลยครับ กดไปเลยครับเห็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวนะครับกดไปเลยครับ เห็นไหมครับเห็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลย ขออนุญาตคุณยายเล็กนะครับเห็นไหมครับ เห็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆนะครับ กลับไปใหม่ก็ได้นะครับไปดูคนอื่นก็ได้นะครับ บางทีเราไม่รู้เห็นไหมครับเป็น handle เนาะเห็นไหมครับ แต่ยายเล็กนี่เขาตั้งเองเห็นไหม เขาตั้ง handle เองเขาบอกว่ายายเล็กอันนี้ YouTube Nai phon ก็พอจะจำได้เนาะ แต่บางท่านเราจำไม่ได้เลย อย่างคุณออนอย่างเงี้ย Nai phon จำได้น้องสุรดาดาด้าอย่างเงี้ย Nai phon จำได้ นะครับบางท่านก็จำโปรไฟล์เพื่อนได้ก็โอเคนะครับแต่บางท่านก็จำไม่ได้เนาะ นะครับ ก็เอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อย่างท่านนี้ก็คือคุณครูบาหลีกิยแพทย์ในพลจำได้เนาะ แต่บางท่านเราก็จำไม่ได้โปรไฟล์ก็ หน้าใครก็ไม่รู้บางทีก็รู้อยู่แต่ว่าไม่รู้เป็นใครนะ อันนี้น้องน้อยมาแชร์ เขาก็ใช้ชื่อเขานะครับตั้ง handle นะครับ เอาเป็นว่า ช่องที่เราจำไม่ได้นะครับผม ก็คือทำวิธีแบบนายพลก็คือเอาอีกเครื่องหนึ่ง นะครับเอาอีกเครื่องหนึ่ง ที่เป็นช่องรองของเรานะครับ หรือเป็นช่องที่ ไม่ได้เปิด YouTube แต่ว่าเปิดได้ดูเฉยๆนะครับ เอามาดูเพราะว่ามันเป็น handle เราจำเพื่อนไม่ได้เนาะ แล้วโปรไฟล์ก็ตัวนิดเดียวสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์เนาะเห็นไหมครับนี่ นะครับ ตัวนิดเดียวเราจำไม่ได้นะครับ บางท่านก็จำได้ถ้าจำได้ก็ดีจำไม่ได้นี่ดีมันจะเสียเวลาตอนตอบคอมเมนต์เนาะ นะครับ บางคนก็ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยอย่างนี้ครับตัว F อย่างเงี้ย นะ ตัว F อย่างเงี้ย แต่นายพลเรารู้จำได้ว่าเป็นน้องแก้วมารูนเนาะ นะครับแต่บางคนดีอย่างเงี้ยดีอะไรเนี่ย เราจะจำได้ไหมถ้าเราจำไม่ได้เราก็กดไปที่โปรไฟล์ครับผม ครับ กดไปเลยครับกดไปที่โปรไฟล์ อ้าวเดี๋ยวนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นซะล่ะ นะครับเอาใหม่นะครับ เราก็กดไปที่โปรไฟล์เพื่อนนั่นแหละ ใครก็ได้เนาะ นี่ครับกดไปที่โปรไฟล์นะครับ เอาเดี๋ยวนะครับ บางทีมือเราไปโดน ไอ้นี่นะครับ โดน handle เนาะเราก็กดแน่นๆเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับเห็นชื่อ ขออนุญาตคุณพักนะครับแม่บ้านไซปลัสนี่เองนะครับ ง่ายนิดเดียวเนาะเพราะว่า ส่วนมากเพื่อนที่เข้ามา YouTube เขากำหนด handle ให้เราเนาะ นะครับเราจำโปรไฟล์เพื่อนไม่ได้ก็ใช้วิธีแบบนายพลนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ กดไปเลยนะครับ เห็นปุ๊บกดไปที่โปรไฟล์นี่แหละครับ กดเต็มๆเลยนะครับกดไปโปรไฟล์ก็จะเห็นชื่อช่อง เพื่อนเราเต็มๆเลยฟ้าพิมพ์ Channel ใช่ไหมครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหาแต่พลก็ลองมาหลายวิธีเนาะ นะครับ บางท่านก็ทราบแล้วก็ผ่าน นะครับถ้าไม่ทราบก็ลองไปทำตามแบบนายพลนะครับก็คือเอาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเปิดนะครับเปิดดูคลิปวิดีโอของเรานี่แหละ แต่ว่า ถ้าเรากลัวผิดเราก็กดหยุดนะครับ เราก็กดไปที่คอมเมนต์ เพื่อนๆนะครับที่ปรากฏอยู่ใต้คลิปวิดีโอเรานะครับ ถ้าเราจำโปรไฟล์เพื่อนไม่ได้ เพราะมันเป็น handle อีกอย่างบางท่านสายตาก็ไม่ดี ก็จะมองไม่ค่อยชัดเจนว่าเป็นใครกันแน่แบบนายพลนี่สวเนาะ ไม่รู้หรอกนะครับ นี่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้าเราจำโปรไฟล์เพื่อนได้มันก็โอเค บางท่านก็ดีเป็นตัว P มาเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัว handle เรากดไปที่โปรไฟล์เลยครับ กดไปที่โปรไฟล์นะครับ กดให้ตรงนะครับ ผมก็จะเจอช่องเพื่อนนะครับ นี่เขาบอกว่าเพน PC นะครับ เราก็เข้าไปดูที่ช่องก็ได้ ถ้ามันเป็นไม่มีชื่อช่องมันเป็นช่องรองเขาเนาะ กดเข้าไปดูไม่มีคลิปวิดีโอนะครับ เราก็ อย่างนี้ก็หมดปัญญาเนาะ นะครับ ก็ลองเข้าไปถ้าอย่างนี้ไม่เจออย่างเงี้ยเราเข้าไปที่URL เขาเนาะตัวนี้เนาะ นะครับ บางท่านก็ไม่รู้ว่าเพน FC เป็นใคร ครับแต่ในพลพอจะเดาได้ก็คือคุณเพนเยอรมันเนาะ นี่ครับเจอโฆษณาแล้ว เจอโฆษณาใช่ไหมครับ เราก็จะดูนะครับ มันหยุดไม่ได้โฆษณาหยุดไม่ได้ อันนี้เป็นโฆษณาที่แบบ อะไรนะ โฆษณาแบบ ข้ามไม่ได้ บังคับให้เรา ดูนะครับ เมื่อกี้ช่องสรรหาไม่ให้ดูนะมีโฆษณาจะยังไง นะครับก็กดไปที่นี่แหละครับ กดไปที่ คอมเมนต์เพื่อนนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดทราบก็ผ่านนะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นท่านใดเราก็กดไปที่โปรไฟล์นะครับผม ก็คือรูปช่องเพื่อนนั่นแหละกดเข้าไปก็จะเจอ เห็นไหมครับไฟนาวสุรดานะครับผม นะครับก็จะเห็นชื่อช่องเพื่อน ครับ สำหรับท่านที่มีเครื่องเดียวก็บอกเอ้าในพ้นอย่างนี้ ฉันก็ทำไม่ได้ดิ กลัว เจอโฆษณาเนาะ จริงๆใช้เครื่องเดียวก็ได้นะครับ แต่ ที่แนะนำให้ใช้อีกเครื่องหนึ่งเพราะว่า กลัวไปกด เจอโฆษณาเนาะแต่ถ้าเจอปุ๊บเรากดหยุดก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีเครื่องเดียวก็ทำเหมือนกันครับ แล้วแต่ท่านถนัดนะแต่ผมก็เข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ไปที่ความเห็นเนาะอยู่ด้านล่างเนาะ ความเห็นนะครับ ไปที่ช่องตัวเอง แล้วก็ไปเจอโปรไฟล์เพื่อนก็ทำเหมือนกันครับ นะครับถ้าเราจำเพื่อนได้ก็ ผ่านนะครับ ถ้าจำไม่ได้เราก็ต้องกดไปที่โปรไฟล์เนาะ อย่างท่านนี้นะครับ มันเป็นโปรไฟล์แบบนี้เราไม่รู้เราจำไม่ได้ เราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์กดแน่นๆนะครับตรงๆเนาะ ตรงๆเลยนะครับแน่นๆนะครับ มันก็จะไม่เจอใช่ไหมครับไหมครับแบบนี้มันไม่เจอนะ ถ้ากดอย่างนี้ไม่เจอนะครับ ต้องเข้าไปดูคลิปตัวเอง มันก็ไม่ได้อีกนะครับ Nai phon ก็เลยแนะนำให้ใช้อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เราจำไม่ได้อย่างเงี้ย เพื่อนอย่างเงี้ย มันกดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปที่ไปดูวิดีโอของตัวเองอ่ะ มันผิดกฎใช่ไหม มันกดได้ ถ้าเราเข้าไปดูวิดีโอของตัวเองนะครับ มันผิดกฎ มันสามารถกดดูได้เหมือนกัน แต่ว่ามันเสี่ยงผิดกฎ Nai phon ก็เลยแนะนำให้ใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
พูดไปแล้วครับ
ไปแล้วเขาบอก กด subscribe
ไลค์แชร์และ subscribe ครับ
Nai phon ดูเลย
Don't forget to like, share, subscribe to Nai phon ดูเลยครับ Thank you for subscribing. Have a nice time and see you next video. Bye. And see you next video. Bye.